สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มากับไพ่บอกอะไรนะคะ จะเป็น random เหมือนกันนะ แล้วก็ใช้ Angel Number ให้คุณด้วย มาดูสิ ขอให้ทุกคนมีแต่วันดีๆนะคะ จากนี้ไปมีแต่แบบเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเนาะ ไพ่กำลังบอกอะไรคุณ อ่า สิบดาบ หลายคนหลายท่านมีปัญหานะคะ ตอนนี้มีปัญหากับสุขภาพ มีปัญหากับ การงานทุกเรื่องนะคะ เออ อาจจะเป็นช่วงที่ เอ่อ คุณ คุณน่าจะ น่าจะเยาอะค่ะ ยม <laughs> มีความทำการทำงานหนัก มี เอาตรงๆมีปัญหานะคะ แต่หมอโบว่าน่าจะปัญหาจากการทำงานหนักเหนื่อยนะคะ ภาระความรับผิดชอบหนี้สิน หรือไม่ก็สุขภาพเต็มๆเลย นะ อืม ส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับในเรื่องงานนะคะ เออ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ น่าจะเป็น ทำงานหนักมากไปนะคะ รับผิดชอบเยอะ หรือว่าภาระต่างๆนานานะคะ ซึ่งไม่ว่าง ไม่ได้ว่าง ไม่ได้เว้นเลยนะคะ บางคนก็เกี่ยวข้องกับการเรียนนะคะ เออ เรียนงานนะคะ หรือว่าหน้าที่ของเราในช่วงนี้ ซึ่งสิ่งที่คุณนะคะ กำลังแบบ กำลัง need กำลังจำเป็นเลยตอนนี้คือการ healing นะคะ การ healing ตัวเอง อาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องพักผ่อน หรือช่วงที่คุณพักผ่อนไม่อยากทำอะไรเลย ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ มาดูซิค่ะว่า อืม ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ตอนนี้ Seven of Cups นะคะ สิ่งที่คุณมีอยู่ในหัวตอนนี้ อาจจะเป็นโครงการโปรเจกต์อะไรเยอะแยะมากมาย บางคนบางท่านเลือกนะคะ อยากจะเลือก ก็ อาจจะเลือกที่จะจบกับบางอย่างนะคะ สิ่งสิ่งนี้น่าจะ เกี่ยวข้องกับโครงการโปรเจกต์คุณนะคะ หรือไม่ก็อาจจะเลือกที่จะทำบางอย่าง ที่มันเป็น สิ่งที่คุณแบบ สิ่งที่คุณ plan ไว้ก็ได้ หรือเลือกไว้นะคะ อืม ได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ย อืม หรือบางคนก็อาจจะเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ที่ไม่พัฒนาก็มีเช่นกันนะคะ อืม ขอแนวทางหน่อยนะคะ แนวทางจากนี้ไป Ace of Pentacles เหมือนคุณจะไขว่คว้าโอกาสในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็เหมือนจะพยายามนะคะ เหมือนจะพยายามกับตัวเองอะสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณตอนนี้มันเป็นแบบ wisdom มันเป็นปัญญาญาณนะคะ ให้ฟังเสียงกระซิบของหัวใจของตัวเองนะคะ ใช้เซนส์ของตัวเองนำพาไป นะ เหมือนคุณต้องการการ healing อย่างมาก พลังงานของ Devil เกิดขึ้น นะ ช่วงนี้ไพ่เตือนขึ้นมาให้ทำสมาธิด้วยนะคะ ทำสมาธิ นะคะ หรือว่าอาจจะต้องจัดการกับความคิดอารมณ์ความเครียดของตัวเองบ้าง ในช่วงเวลานี้ มาดูสิคะ Angel Number บอกอะไรคุณ เลขห้าขึ้นมา เลขห้าขึ้นมา สิ่งที่คุณควรรู้ควรที่จะนั่นตอนนี้เลยก็คือความยืดหยุ่น นะความยืดหยุ่นคือจุดแข็งของคุณ เมื่อชีวิตพลิกผัน คุณสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ ได้อย่างง่ายดายและพบกับความตื่นเต้นในการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิด จงกล้านะคะ จงกล้าหาญในความพยายามของคุณเอง เออ อันนี้ดีมากๆแล้วนะ เพราะว่าเหมือนตัวเราเองเนี่ย มีความสามารถที่จะปรับตัวได้ แม้ว่าสิ่งที่คุณจะเจอมันคืออะไร มันเหมือนคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณขอดูหน่อยซิว่า แล้วการเปลี่ยนแปลงมันคืออะไร มันบอกให้คุณปรับตัว Two of Cups อาจจะการปรับ ปรับกับตัวเองก่อนอันดับแรกนะคะ High Self ของคุณ ปรับตัวให้เข้ากับคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นคนที่คุณ ใกล้ชิดตลอดเวลานะตอนนี้ หรือคนที่คุณเพิ่งเจอก็ตามนะคะ การพัฒนาบางอย่าง เหมือนคุณจะได้เจอใครสักคน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ก็จะพัฒนา หรือจะได้เหมือนแบบพัฒนาตัวตนของคุณภายในได้สูงขึ้น High Self ของคุณนะคะ ตาที่สามของคุณกำลังแบบเปิดนะคะ เหมือนจินตนาการนะคะ ภาพอะไรที่มันแบบกว้างมากขึ้น ชัดเจนมากขึ้นนะคะ เหมือนยกระดับจิตใจที่สูงขึ้นนะคะ คุณกำลังเข้าสู่การ healing นะคะ healing จิตใจตัวเอง แล้วก็เหมือนมีเซอร์ไพรส์บางอย่างนะคะ อันนี้จะเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนิดนึง เซอร์ไพรส์บางอย่างที่มันแบบ จะได้เซอร์ไพรส์บางอย่างที่ดีมากๆเข้ามาเป็นข่าวนะคะ มันคืออะไรนะเออ Ace of Cups บางคนถ้าคุณมีปัญหาทางด้านจิตใจนะคะ ไพ่บอกคุณว่าความรักดีๆมีนะคะ แค่คุณรักตัวเองเยอะๆ มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอกับความรักที่คุณคู่ควรได้นะ Six of Pentacles บางคนบางท่านอาจจะตัดสินใจนะ ที่จะกลับไปแก้ไขบางสิ่งบางอย่าง อืม แล้วก็ การตัดสินใจของคุณ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรนะคะ ไพ่ขึ้นมาอยากให้คุณทำเพื่อตัวเอง แล้วก็รักตัวเองมากๆนะ Nine of Pentacles มันคือความสุข มันคือการเงินนะคะ เขาอยากให้คุณรักตัวเองเยอะๆ ใช้ชีวิตแบบว่า Luxury ในสไตล์ของตัวเองนะคะ แล้วก็ พักผ่อนเติมเต็มตัวเองอะไรไปซะอย่างเงี้ยประมาณนี้ นะคะ มาดูว่าจะมีสิ่งใดที่พิเศษเกิดขึ้นกับคุณในช่วงระยะอันใกล้คะ เอ่อ King of Cup นะคะ เหมือนคุณจะได้ guideline จากใครสักคนนะคะ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่คุณเจอตอนนี้ คุณจะเจอกับทางออกนะคะ แล้วมันหมอโบรู้สึกเหมือนคุณจะได้เจอใครสักคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ หรือทางไกลก็ได้ หรือคนคนนี้อาจจะมาในเรื่องของการงาน หรือถ้าคุณโสดก็เป็นความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ ที่จะเข้ามาเป็นคนใหม่ๆนะคะ ธาตุดินธาตุน้ำนะคะ มีโอกาสอย่างมากที่จะได้คุยกัน เป็นคนใหม่ค่ะ เป็นคนใหม่ หรือว่าถ้าคุณนะรอคอยข่าวจากใครอยู่ คนคนนั้นจะติดต่อมาในเร็วๆนี้ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เลิฟๆค่ะ